แม่ก็ลอง แล้วก็เมื่อเช้ากินนม ผลไม้ดัชมิล ไปแล้ว เผื่อว่าน่าจะได้โฆษณาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีไข่ต้ม สุกแล้ว เติมเชื้อเพลิง เข้าไป พัด ช่วยสักนิดหนึ่ง เพื่อความสบายใจ ปิด ไม่ยาก ข้างในมีไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟอง ไหนๆดูหน่อย นี่ สุกแล้ว ก็ กาแฟ ชม อากาศสบายสบาย ตรงนี้มีชา ก็เป็นคุกกี้ กินก่อนกับกาแฟ นี่เป็นชานะ ชาจาก แม่สลอง ปิดเพราะว่าไข่สุกแล้ว เดี๋ยวถ้าหิวก็กลับมากิน <coughs> โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาแวะเยี่ยมชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอฝาก ข้อคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ ว่า สั้นๆนะครับ ทำงานหาเงินได้ เก็บเงินไว้ บ้างนะครับ ชีวิตอย่าติดหนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย